นี่คุ้มเลยพี่น้อง เห็นหรือยัง ยังอ่อนๆ อยู่ครับ พี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว อู้ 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 เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วนี่ ของแท้เอาแล้วครับ เบิ่งเบ็ดครับผม นานมาแล้ว เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ โอ้ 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 สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมา 50 หลัง จักสิใส่เบิดบ่เบิดครับ กับเหยื่อฮวกครับ แล้วก็สิมีเหยื่อขี้กันเดือนนะครับ ตึกตัวน้อยตัวใหญ่ 50 หลังครับ เป็นเบ็ดเบอร์ 15 ครับ จักสิใส่เบิดบ่เบิด ใส่นาเจ้าของครับ ได้ยินเสียงมันสวบ จักตัวน้อยตัวใหญ่ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ ไปลุยกันครับ หลังนี้คือจั่งมีเบ็ดตึงๆ ครับ ไฟผมบ่ทันได้เอามา เฮ้ย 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 ปลาถืกครับ โอ้ย ตัวน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ปาดติโถ สิกินเลิกคักแน่แท้ ตัวนี้เป็นเหยื่อขี้กระเดือนนะครับ นี่ โอ้ย หอมสิมีแต่รุ่นนี้ซะเนาะพี่น้อง มื้อแลงนี่ เป็นจั่งใดก็จั่งรอลุ้นรอชมนำกันครับ ไปครับ ผมสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไปเอาไฟมาบังหันนี่ เอา หลังนี่ก็ยังเหลือครับ เบ็ดใส่บ่เบิดนะครับ บอกไว้ก่อน มันมืดครับ หลังนี้ก็ยังเหลือคือเก่าครับ หลังนี้นี่เล่นก่อนหมู่ สงสัยสิตายแล้ว เอา ยังอยู่ครับ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้ครับ มันดึงลงล่างอีหยัง พุ้น ลงไปเกาะในกอเขาพุ้นครับ สงสัยสิเป็นกะปู แล้วใส่เหยื่อไว้ก่อนครับ หลังฝั่งทางนี้แฮงคักครับพุ้น ดีดขึ้นเทิงกอเขาพุ้น เหยื่อยังนะครับ นั่น ยังดิ้นอยู่ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปเฮาครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วนี่ ของแท้เอาแล้วครับ เบิ่งเบ็ดครับผม นานหมานแล้ว เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ โอ้ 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 ผมครับ หลังนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ โอ้ โอ้ ผมหมานแล้ว ผมหมานแล้ว มื้อนี้ นี่ เห็นบ่ครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา ไฟอาจสิส่องแน่ ขออภัยครับ นี่ เห็นบ่ครับ หมานแล้ว หมานแล้ว จังซี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อขี้กระเดือนใหญ่ครับ หลังนี่ นั่น เอาแล้วครับ ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุก นี่ โอ้ย ใส่ตาฮักเลยครับ เงี่ยงคมเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ เอา ขออนุญาตเก็บครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนยามแลงครับ บัดนี้ เดี๋ยวผมสิพายามครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมานครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ไปครับ รอบต่อไปนี่สิ ตัวใดหลอนก็สิเป็นเหยื่อตัวนี้ล่ะครับ เอา ไปลุ้นกันครับผม <coughs> เบิ่งหลังนี่ครับ หลังนี้สงสัยสิไปแล้วครับ หลวนแล้วพี่น้อง หลวนนะครับ เอา ใส่เหยื่อ เหยื่อตัวนี้ผมสิใส่วางพื้นเลยนะครับ ไปครับ หลังนี้ฮวกเฮายังเหลือครับ แถวนี้ก็บ่ค่อยมีแหล่งน้ำใหญ่ครับ ปลาก็เลยบ่ซุ่มปานใด แต่ก็พอได้ลุ้นนะครับ ตัวนั้นยังเหลือ ใส่ไปอีกครับ หลังนี้สงสัยครับ นี่ นี่ แม่นอีหลีครับ แม่นอีหลี อู้ อู้ ขึ้นมาเบิ่งครับ ขึ้นมาเบิ่ง โอ้โห อู้ ปลาดุกครับ ปลาดุกใหม่ปลาดุกเก่านี่พี่น้อง โอ้ กินจำหมากดิบเลยครับ ป๊าด เพราะว่ามันเป็นเหยื่อขี้กันเดือนเนาะ วางพื้นมันก็กินแบบกลืนลงคอเลยครับ ขนาดปลาดุกยังกินสุดหมากเลยครับผม ปลาบ่หลุดง่ายครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม หลังข้างหน้านี่มื้อเว็นถืกปลาดุกครับ ผมเปลี่ยนใส่เป็นอันนี้ เหยื่อไส้เดือน เอา ยังเหลือคือเก่าครับ เหยื่อขี้กระเดือนใหญ่ครับ หวกยังเหลือครับ เพิ่นตัดหญ้า น่าสิตัดมื้อนี้ครับ สงสัยปลาบ่กล้าเข้าฝั่งครับผม เอ้า ตัวนี้หลอนเสยปะ ใส่เหยื่อครับ และอีกบ่หลายหลังครับ สิเบิดละเบ็ด อู้ พุ้น ปลาตำกอเข้าไปเลยครับ แสดงว่ามันเฝ้าเบ็ดอยู่นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิกลับมาใส่เหยื่อให้ พุ้น อู้ ตัวนี้ก็ตำไปคือกันครับ โอ้ย มีลุ้นครับ มีลุ้น แต่ว่าเหยื่อมันหล่อน เหยื่อหล่อนก่อนครับ ตัวนี้ก็ดีดขึ้นเทิงพุ้นครับ อู้ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่เหยื่อไว้ อยู่ช่วงท้ายๆ นี่มีลุ้น เดี๋ยวเฮารอมาชมตอนรอบสองครับ ปลาอีหยังคือดีดแฮงแท้ หึ นั่น สงสัยสิเป็นปลาเข็งเด้นี่ แม่นบ่ แม่นอีหลีครับ อุ้ย ตัวไข่แน่ครับ ปลาเข็งตัวนี้ โอ้ ใส่ปิ้งครับ ใส่ปิ้ง โอ้ คันได้หลายๆ ตัวนี่ สิคือเลยครับนี่ รุ่นนี้นะครับ เอาย่าง ตัวนี้เป็นรอบย่างกลับมานะครับ เดี๋ยวผมสิไปนั่งถ่าอยู่เถียงนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เห็นดึงตึกตึก แม่นหยังครับ ดึงตึกตึก สงสัยเป็นเข็งอีกแล้วครับ โอ้ บ่แม่นครับ ดุกครับผม โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ หมานแล้ว หมานแล้ว ตัวนี้เป็นรอบสองนะครับ รอบสองครับ รอบสอง ปลาดุกกับพ่อมีครับ นี่ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน สวัสดีทักทายยามเช้าครับผม มากู้เบ็ดครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เช้าปานใด เริ่ม 2 โมงแล้ว เกือบสิ 2 โมงแล้วครับ ฟ้ามันครึ้มๆ แหน่มื้อนี้ เดี๋ยวเราสิไปกู้เบ็ดครับ เบ็ดผมใส่ได้ 40 หลังครับผม เอามา 50 ใส่ได้ 40 เพราะว่ามื้อคืนนี้ไปใส่แล้วลืมไฟ ว่าสิใส่อีกก็จักจั่งใดครับ ก็ใส่เอาแต่ในนาเจ้าของครับ มื้อคืนก็ได้ รอบยามกลับนี่ก็ได้ปลาค่อตัวงามไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็รอบแรก รอบสองก็ได้ปลาดุก ปลาดุกตัวงามตัวหนึ่ง ปลาดุกน้อยสองตัว ก็พอได้อยู่ได้กินครับ อยู่ในนาเจ้าของ แต่ว่าเช้านี้ไปกู้เบ็ดเฮาก่อนครับ ไปครับ ก่อนครับ บ่มีหยัง ยังบ่ทันมีอาการ บ่ทันมีหยังเลยครับ เงียบแฮง อิหยังวะ อิหยังวะ อู้ย ปลาค่อน้อย ตายครับ โอ้ย คันบ่ตายนี่สิได้ปล่อยนะครับ รุ่นนี้ อุ้ย พี่น้อง อุ้ย จักสิอยู่บ่อยู่เด้อ คือพันหลุมอุ้มอยู่ เอา ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วครับ เบิ่งเบ็ด เบิ่งเบ็ดครับ ลักษณะเบ็ด ยังอยู่อยู่ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตครับ ได้ตัวนี้นี่คุ้มเลยพี่น้อง เห็นหรือยัง ยังอ่อนๆ อยู่ครับ โอ้ นี่ ไอ้ตัวนี้นี่คุ้มเลยครับ เพราะว่าผมมักกินนะครับ เหยื่อขอบจักรวาลอีหลีครับ ตายแล้วครับ นี่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เคลียร์หญ้าเคลียร์หยังออกก่อนครับ บ่เข้า นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ เป็นไดครับ เหยื่อจักรวาลครับ เหยื่อครอบจักรวาล ถืกฮอดเอี่ยนครับ สุดยอดอีหลี เหยื่อนี่ เหยื่อขี้กระเดือนใหญ่ครับ ไป หลังต่อไปครับ หลังนี่คือดีดขึ้นแนวนี้วะ คือดีดขึ้นแนวนี้ บ่มีหยังครับ พี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว อู้ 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 ไซส์สวยครับ ไซส์สวย เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ อู้ เอาแล้วพี่น้อง นี่ สองแต้มนะครับ ปลาค่อตัวงามๆ นะครับ สองแต้ม นี่ เป็นไดครับ เป็นได เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อขี้กระเดือนใหญ่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เหลือแต่ขี้กระเดือน ฮวกร่อนเบิดครับ ไป ลุ้นหลังต่อไป หมานแล้วครับ เทิงปลาเทิงเอี่ยน อย่าลืมล้างเบ็ดครับ เฮาใส่แล้วก็จั่งสิได้ใส่โดนๆ ครับ หม่องที่เฮาเสียบลง มาสรุปแต้มให้เบิ่งครับ เบ็ดก็กู้เรียบร้อย เอี่ยนตัวหนึ่ง ปลาค่อรุ่นไคแหน่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ตัวนี้ว่าสิปล่อยก็ตาย ตายแต่มื้อคืนพุ้นล่ะ สำหรับรอบนี้ก็ถือว่าพอใจครับ ถือว่าหมานเลยล่ะ เพราะว่าใส่อยู่นาเจ้าของครับ ก็บ่คิดว่ามันสิมีปลาปานนี้นะครับ ก็บ่คิดว่ามันสิมีตัวงามๆ นะครับ เอี่ยนก็มี แค่ได้เอี่ยนก็คุ้มนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ